Feel แบบอ่ะทุกคนมิกกี้เมาส์ใส่สายเอียมไหมแบบมิกกี้เมาส์มีสายเอียมไหมอย่างเงี้ย คือ Mandela Effect อะมันคือแบบ คนไหนคิดว่า อะไรวะ เราจะอ่านตาม คือปรากฏการณ์ที่ผู้คนทั่วโลกเชื่อว่าจักรวาลของมนุษยชาติเกิดแล้วได้ดับสูญไปแล้วเอ้ยไม่เอาอะอันนี้มันดูแบบ อ๋อมันคือแบบ ความเชื่อของคนอะ คลาดเคลื่อน ใส่ใส่เห็นปะบางคนบอกไม่ใส่ เนี่ยว่า คนที่แบบ คนที่บอกว่าคนที่บอกว่าไม่ใส่นี่อายุเท่าไหร่อะแบบคนที่บอกว่าใส่กับไม่ใส่อายุเท่าไหร่คืออยากรู้ จะบอกว่าส่วนใหญ่อะคนที่บอกว่าใส่อะจะอายุเท่าเนเน่แล้วก็โตกว่าเนเน่ไปเลย ส่วนคนที่บอกว่าไม่ใส่จะเป็นคนที่แบบ เด็กเด็กกว่าเนเน่ลงไปส่วนใหญ่นะ แต่ว่า fact คือมิกกี้เมาส์ไม่ได้ใส่สายเอียม แต่ความทรงจำเนเน่ตลอดมาคือมิกกี้เมาส์ใส่สายเอียม มีนี่ด้วยพิกาจูมีขีดที่หางไหม จะบอกว่าพิคาจูมันไม่มีขีดที่หางไว้ทุกคนหางมันเป็นสีเหลือง มันไม่มีขีดที่หาง what มันเป็นเรื่องที่แบบ ทำไมมันไม่มีอ่ะ คือจริงๆมันมีอ่ะ คือเนี่ยโตมากับการที่พิกาจูมีขีดที่หางแต่จริงๆมันไม่มีทุกคนดู มันไม่มี ไม่มี ไม่มี ตอนเน็ตรู้แล้วเนี่ยแบบทำไมอ่ะ ให้พิกาจูถึงไม่มีขีดอ่ะ แล้วทำไม ทำไมอ่ะทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับมนุษย์โลกอ่ะ ใช่มันไม่มีขีดดำๆเห็นปะทุกคนเราทุกคนเข้าใจถูกกันมาตลอดว่าแบบเราทุกคนเข้าใจตรงกันว่ามันคือขีดดำๆที่หาง ใช่ไหม ทุกคนเข้าใจตรงกันเห็นปะมันคือเรื่องที่ปรากฏการณ์เหลือเชื่อเพราะว่าทุกคนเข้าใจตรงกันเลย ถ้าทุกคนไม่เข้าใจแบบตรงกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะไม่อะไรเลย แล้วก็เกมเศรษฐีที่แบบเป็นโมโนโพลีอ่ะ ไม่ได้อยู่ที่คนว่านะไปดู ที่เป็นโมโนโพลีอ่ะที่แบบมันเป็น คล้ายๆเมเยอร์อ่ะที่แบบคล้ายๆ คล้ายๆแบบ เป็น เป็นที่แบบเป็นลุงใส่หนวดใช่ปะ เป็นเกมเศรษฐี แล้วก็ แก่ๆ เขาใส่แว่นปะ จะบอกว่าเขาไม่ได้ใส่แว่น ฮ่าฮ่า ฉันก็จำว่าเขาใส่แว่นเหมือนกัน เขาใส่แว่นอันเดียว เขาใส่แว่นอันเดียวแต่ทำไมเขาไม่ใส่เขาไม่ถอดตอนไหนวะ เขาไม่ถอดแว่นตอนไหนอ่ะ